เริ่มแล้วนะทุกคนสำหรับงานไหมประจำปี 2568 มางานไหมทั้งทีแบบนี้จะพลาดร้านนี้ไปได้ยังไง ขอนแก่นจัดเต็ม วันนี้เรามากันที่อาม่าโกโก้ในตำนาน ร้านอร่อยไม่อร่อยก็ดูเอาละกัน คนเยอะมาก เมนูที่ร้านก็มีให้เลือกทั้งโกโก้แล้วก็ชาไทยเลย ตัวท็อปด้านบนนี่มีให้เลือกเยอะเลยนะ อย่างวันนี้แอดก็จะสั่งมาเป็นโกโก้เย็นช็อกขูด คือตัวโกโก้เขานี่เข้มข้นมาก และตัวช็อกขูดคือเขาขูดมาให้เยอะจริงๆ เรียกได้ว่าให้ล้นๆแบบไม่หวงกันเลยแหละ ลองชิมดูแล้วตัวโกโก้เขาจะมีความเข้มแล้วก็หวานกำลังดี มีความหอมคืออร่อยมาก ส่วนตัวช็อกขูดด้านบนนี่ก็กินเพลิน ยิ่งกินคู่กับน้ำโกโก้คือเข้ากันสุดๆ และใครที่เป็นสายชาไทยนี่ก็ต้องห้ามพลาดกับชาไทยดับเบิลชีสขูด แก้วนี้เขาจะเทชาไทยกับตัวครีมชีสสลับกัน และบอกเลยว่าครีมชีสนี่เขาให้แบบจุกๆ ให้ทั้งตรงกลางทางด้านบน และยังมีวิปครีมบีบเข้าไปให้อีก ตามด้วยทีเด็ดชีสขูดแบบจุกๆไปเลย คือเขาให้มาเยอะจริงๆนะ คือแก้วนึงนี่ใหญ่กว่าหัวไปแล้วอะ ตัวน้ำชาไทยก็หอมกลมกล่อม กินกับครีมชีสคือเข้ากันมาก ส่วนครีมชีสนี่ก็รู้ได้เลยว่าคุณภาพดี บอกเลยว่าร้านนี้นี่เด็ดจริง ใครที่มางานไหมต้องห้ามพลาดเลยอาม่าโกโก้ในตำนาน ร้านจะมี 3 จุดภายในงาน สังเกตง่ายๆ ป้ายแดงๆ อาม่าโกโก้ในตำนาน เดินเข้าไปได้เลย ของอร่อยขนาดนี้ไม่มาแวะไม่ได้แล้วเด้อ